ดวงของใครก็ของคนนั้นนะครับเพราะว่าเราจะให้ท่านหยุดในเรื่องของกิมหวยอยู่ไหมครับคุณทะออนครับโอเคมานะครับ ท่านที่สองนะครับ บริษัทจำกัด BID เข้ากลางออกซ้ายนะครับเข้ากลางออกซ้ายนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอเนกแซ่ตั้งครับ นครรัตนปราการครับ คุณธีรนันท์ทองหล่อครับ วงทองหล่อครับ คือท่านรวยมากครับผมก็เลยติดทองหล่อนะ คุณไพ มีสองใบ ใครโชคดีถ้าได้เลขคู่เหมือนนะครับก็รับอีก2 ล้านนะครับ คุณปรีชาครับวิชาพรนะครับท่านที่9คุณปัทมาพรทองสายบัวคุณขวัญจิตจิตรา ใช่ไหมครับไม้เสียบตรังนะครับ ครับ โอเคนะครับคุณอ้อแอ AIA นะครับ มาไหมครับโอเค รายชื่อที่ท่านไม่มานะครับก็บอกได้เลย นะครับ ท่านที่สองนะครับคุณฉัตรเพชรแมนชั่นนะครับของพี่บัญชาเหมือนกันนะครับในนามของแมนชั่นนะครับ จะรับเลยไหมครับพี่ หวันวงศรีครับ ครับคุณสุพัฒน์ทิพา เตชะ วิทวัฒน์ ครับคุณกลชาญครับ คุณกลชาญ นะครับ แต่ว่าอากงบอกว่าทำบุญกับอากง1,000ครับ โอเคนะครับ เหลือ4ชุดนะครับของ พี่กิรติกับพี่พรนะครับทั้งหมด5ชุดแต่ท่านรับไปชุดเดียวนะครับตอนนี้รับแทนสมาชิกอีก4ท่านนะครับ ที่เข้ามาทันเวลาพอดีนะครับ ที่เราจะเข้าสู่ชุดใหญ่ นะครับ ครับเราจะประมูลทั้ง3เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด 3,000 แรกเนี่ยนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นมงคลยิ่งเลยครับท่านนี้นะครับ เพราะว่าคัดพิเศษมาตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวท่านใดสนใจก็เลือกได้เลยนะครับ เลขแต่มองไม่เห็น นะครับ โอเคนะครับ 1 2ขอเสียงปรบมือพี่วันชัยครับ เราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เชิญเลยครับพี่วันชัยเลือกได้เลยนะครับ 3 ตะกร้านี้นะครับ รางวัลใหญ่รออยู่ครับ โอ้ครับผมรับกิมฮวย เรียบร้อยเลยครับ อยู่ในตะกร้าครับ ตะกร้าที่2นะครับ ทันทีเลยนะครับ ตะกร้าที่2เมื่อกี้เราเริ่มไปที่ 2,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ มีใครจะให้เพิ่มไหมครับ 2,000 บาท 3,500 3,500 นะครับ โอเคนะครับ มีเพิ่มไหมครับ รับไปเลยครับ เชิญครับ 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 ครับเป็นคุณสุพัฒน์นะครับ เตชะวิวัฒน์นะครับ ขอความเป็นสิริมงคลนะครับ ขอถ่ายภาพนิดนึงครับ นะครับ คือไม่ต้องขออะไรเยอะครับ ขอรางวัลที่1เพียงพอครับ แค่นั้นครับ นะครับ ขอเสียงปรบมือครับ ท่านรับปากแล้วนะครับ ได้รางวัลมาจะแบ่งให้ทุกคนนะครับ 5,500 ครับ นะครับ 5,500 นะครับ 6,000 นะครับ 6,000 เดี๋ยวผมบอกเลขลอตเตอรี่นิดนึง ขึ้นต้นด้วยเลขดีครับ 64 แต่ผมมองไม่เห็นเลขท้ายนี่นะครับเท่าไหร่ครับ 6,500 ครับ เลขท้ายนี่นะครับ เป็นมงคลยิ่ง ลงท้าย2ตัวท้ายนะครับ 49 49 ตอนนี้เป็นที่เท่าไหร่แล้วครับเมื่อกี้ 6,500 นะครับ 6,500 มีใครรับไหมครับ 6,500 ครั้งที่1 6,500 ครั้งที่2 และก็ 8,000 ครับ เลขมงคลนะครับ บอกได้เลยมองเห็นเห็นนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ 8,500 ครั้งที่1ครับ 8,500 นะ 10,000 บาทครับ เลขมงคลตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะดูตรงไหนแล้วนะครับ เพราะ6ตัวครบหมดแล้วนะครับ 12,000 ครั้งที่1นะครับ 12,000 ครั้งที่2ผมตัดสินใจเลยนะครับ 12,000 ครั้งที่3ครับ น้องกี้เชิญครับ ครับ ครับน้องกี้นะครับคุณทัพออนนะครับ คุณถวายพรนะครับน้องสองท่านนี้นะครับเป็นผู้ที่ เลื่อมใส องค์เจ้าพ่อหลักเมืองเป็นอย่างมากเลยนะครับ น้องสองคนช่วยเหลือศาลหลักเมืองมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เขาเห็น ความสำคัญของงานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ครับก็6ใบ นะครับอันนี้นะครับถาดย่อยนะครับ ขอเสียงปรบมือตั้งเสาเทวดาในงานมงคลต่างๆนะครับเกิดขึ้นมาหลายพันปีแล้วนะครับจากชาวจีนแต่ถูกนำมาเผยแพร่นี้นะครับเรื่องของเสาเทวดา เขาหมายความว่านะครับที่อาจารย์สินแสนะครับสินแสบอกไว้ว่าเมื่อเราตั้งเสาเทวดาไว้แล้วนะครับไป 12,000 นะครับผลไม้เล็กๆแต่บอกได้เลยนะครับ ถ้าใครได้เสาเทวดานี้ไปผมบอกได้เลยนะครับ ธุรกิจการค้าชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนเพราะ ท่านก็จะได้รับเสาเทวดาต้นนี้ไป ผมว่าจริงๆ 10,000 บาทเมื่อกี้น่าจะไปถึงได้แต่ถ้าเกิดได้ 30,000 ก็โอเคนะครับแค่นั้นเองครับนะครับ โอเคนะครับผมเริ่มต้นที่1ถ้าท่านสังเกตดูตรงยอดครับ ตรงยอดไม่มีคด แต่เรา ห้ามไปเกี่ยวอย่างอื่นเลยนะครับแล้วเราต้องมัดอย่างดีห่อใบอย่างดีนะครับเลยนะครับเมื่อท่านรับเสาเทวดาไปแล้วชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะครับตามสิ่งที่ท่าน นะครับของน้องทักออนนะครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับ ของหลายทองนะครับน้องเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ นะครับก็ยืนตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผม ให้ทุกท่านนะครับได้ทราบนะครับว่าน้องสองคนท่านนี้เนี่ยช่วยเรามาตั้งแต่ตลอดอาจจะพูดอะไรเยอะนะครับแต่ว่าน้องเขาช่วยเราทุกๆด้านนะครับตั้งแต่มีสถานการณ์ที่อาจจะตึงเครียดเข้ามาจนถึงบัดนี้นะครับทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณกับน้องสองการอธิบายให้น้องฟังและเมื่อน้องเข้าใจมีจิตใจที่ดีก็มอบให้กับเจ้าพ่อหลักเมืองในวันนี้ครบรอบ 182 ปีครับ พี่หลี ไปไหนแล้ว ธูปกลางซ้ายขวาเทียนซ้ายขวาครับ ขอทุกท่านพนมมือด้วยนะครับขอทุกท่านพนมมือด้วยนะครับ ขึ้น 28 ค่ำ
เดือน 5 จีน
เดือน 5 จีน
ปีมะโรง
ปีมะเหล่าสาธุชน
ชาวอำเภอเมือง
ชาวอำเภอเมือง
จังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลาลูกหลาน
ได้นำ
ได้นำ
เครื่องสักการะเหล่านี้
เครื่องสักการะเหล่า
สงขลา
จังหวัดสงขลา
ในวันนี้
ในวันนี้
และในวันนี้จะได้ทำพิธี
จะได้ทำพิธี
อัญเชิญ
อัญเชิญ
หลักเมือง
ณ ศาลหลักเมือง
จังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลา
ขอให้องค์ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
จงโปรด
จงโปรด
ประทานพร
ประทานพร
ให้ลูกหลานทุกภัยไข้เจ็บ
ทุกภัยไข้เจ็บ
เงินทอง
เงินทอง
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
คิดสิ่งใด
ขึ้นไป
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ยายานะโมอาริยาบาลายันเตสัมปาลายาโพเทตังตาบายามายานุงดาอิมังอาริยาบาโลยายามาพังดังโดดาเดียทานาบาโลเฮโลกาเดกาลาเตยิริมหาปันตาสาเมตังปะหาทาโดโยภังอาทปะหาทาปะหาทาสังดายาตาปะหายาเกนาสังดายาตาปะยาตาปะนะโมหังดังดานาดาลายายานะโมอาริยาปะโรยันเตสัมปะลายาตาปะหาสังเยนะปันดารังปันดายาตาปะหาเทียงโตเทียงยังโยงาไดปิตังดามาหาตังตังปะยามานังการวังยิโสดนาระตังนะโมตะเกนันดาอิมังอาริยาปะโรยันเตสัมปะลาลังดาปะนะมาลังอาเฮมาเฮลิดายันโกโลกุโรยมังโดโรโดโรปัสสายะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแขกทุกท่านเลยนะครับเราเตรียมพร้อมที่จะ นำเสาเทวดาลงเรียนเชิญด้านหน้า
ลาเวลาลาสัมปนาชาเลปะตังสัมปนาชายาโอโรโอโรมารังอาตังดาโยเมตังปะลายาตาปะนารากังเกตาปะหารานารังตาปะหาตังนาตังอาปะดามายาตังดายาตาปะหานารากังเกตายานะโมอาริยาปะโรยเตสัมปะลายาปุริตังตาดาอิมังอาริยาปะโรยเตสัมปะลาลังดาปะนะโมนารากังเกเหริมหาปันตาสัมเมตังปะตาโดโยภะเทปะดามายาตังดายาตาปะ
นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคนเราจะเก็บไว้สำหรับ ครับท่านใดนะครับที่ต้องการตะกอนเหรียญนะครับขวัญถุงนะครับเชิญได้นะ ก็5 นาทีนี้